โรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง มีนายถาวร คูนิรัตน์ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง และนางบุญฟ้าลิ้มวัฒนา ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา จัดทำผลงานนวัตกรรมโดย นางสาวทิพย์สุดาอาภรณ์ศรี ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา ผลงานนวัตกรรม ป หนึ่ง อ่านออกเขียนได้โดยใช้ที่พา ที่มาและความสำคัญ ในการจัดการเรียนการสอน ทักษะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้เรียนขั้นพื้นฐาน คือการอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา ได้กำหนดแผนงานโครงการอ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสอนเสริมให้ผู้เรียนด้านการอ่านและเขียนหนังสือ รวมทั้งพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้สามารถเรียนได้อย่างมีความสุข โดยเน้นเรื่องการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนเป็นสำคัญที่สุด จากการทดสอบความสามารถด้านทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย พบว่าผู้เรียนควรได้รับการสอนเสริม เพื่อพัฒนาศักยภาพทักษะด้านการอ่านและการเขียนหนังสือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านเขียนได้แต่ยังไม่คล่อง ซึ่งส่งผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยและวิชาอื่นๆ และยังส่งผลกระทบต่อผลการประเมิน อาร์ ที ของนักเรียน ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหานักเรียนอ่านเขียนไม่คล่อง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา จึงได้พัฒนานวัตกรรม ป หนึ่ง อ่านออกเขียนได้โดยใช้ที่ผ่า เพื่อแก้ไขปัญหาและเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน การดำเนินงานมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง สอง เพื่อปลูกฝังนักเรียนให้มีนิสัยรักในการอ่านและการเขียนที่ยั่งยืน สาม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย และผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยมีเป้าหมายเชิงปริมาณดังนี้ หนึ่ง นักเรียนทุกคนอ่านคล่องเขียนคล่อง สอง นักเรียนทุกคนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย และประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที สูงขึ้น และเป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีนิสัยรักการอ่านและการเขียนที่ยั่งยืน กระบวนการดำเนินงาน T หรือ Teams การทำงานเป็นทีม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยฝึกให้ผู้เรียนได้ทำงานร่วมกันกับผู้อื่น เช่น การจับกลุ่มเพื่ออ่านหนังสือ การจับกลุ่มเพื่อเล่นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เรียน การจับกลุ่มเพื่อฝึกการเขียน และการใช้ความคิดร่วมกัน ถือได้ว่าใช้ความสามัคคีของทุกคนในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ การใช้เทคโนโลยีช่วยในการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจและเห็นภาพที่ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ครูสามารถใช้คอมพิวเตอร์เป็นสื่อในการถ่ายทอดความรู้อยู่เสมอ รวมถึงการใช้คอมพิวเตอร์ในการบริหารจัดการชั้นเรียน เช่น การใช้โปรแกรม Random Name Picker ในการแบ่งกลุ่มนักเรียน หรือจัดลำดับ เพื่อให้นักเรียนเกิดความตื่นตัว อยากที่จะเรียนรู้มากขึ้น นักเรียนได้เรียนรู้เทคโนโลยีร่วมกันกับครู การใช้สื่อ YouTube เพื่อสอนเสริมหรือว่าค้นหาเนื้อหาที่นักเรียนสนใจเพิ่มเติม I หรือ Interest คือสอนในสิ่งที่นักเรียนสนใจ ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เลือกเรียนในสิ่งที่ตนเองสนใจ มากกว่าเรียนตามหนังสือ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ตามความสามารถของตนเอง เช่น นักเรียนชอบการระบายสี ครูจึงสอนการอ่านการเขียนโดยมีภาพประกอบ เพื่อให้นักเรียนได้ระบายสี เกิดการผ่อนคลาย เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกอ่านคำ หรือเขียนตามคำตามสิ่งที่นักเรียนสนใจ Imagine การใช้จินตนาการในการเรียนรู้ นักเรียนสามารถใช้จินตนาการในการเรียนรู้ได้อย่างไม่จำกัด โดยครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้จินตนาการในการทำงาน เช่น การวาดภาพสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วเขียนตามภาพที่ตนเองวาด หรือการให้นักเรียนวาดภาพแล้วแต่งนิทานเป็นของตนเอง การเขียนคำ โดยใช้กิจกรรมการเขียนบนอากาศ P หรือ Play การเรียนปนเล่น โดยการนำสื่อในมุมต่างๆ มาเล่น หรืออ่านในเวลาว่าง ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจ โดยให้การเรียนถือเป็นการเล่นของนักเรียน จะทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในเนื้อหา และเกิดความสนุกสนานผ่อนคลาย อยากเรียนรู้มากยิ่งขึ้น เช่น การเล่นเกมตอบปัญหาคำศัพท์ หรือการแบ่งกลุ่มเล่นเกมเขียนตามคำบอกบนกระดาน การเล่นเกมบิงโกคำศัพท์ หรือเกมบิงโกสระ เพราะในการเล่นเกมแต่ละครั้ง นักเรียนจะได้อ่านคำ ถือเป็นการเล่นเกมที่ฝึกการอ่านของนักเรียนได้ Practice หมั่นฝึกฝนการอ่านและการเขียน เพื่อให้เกิดทักษะกับผู้เรียน ฝึกซ้ำ ย้ำทวนบ่อยๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจ สามารถนำไปใช้ได้จริง เช่น การฝึกอ่านพยัญชนะ สระทุกครั้งก่อนเริ่มเรียนภาษาไทย และฝึกอ่าน จะต้องมีการฝึกเขียนบัญชีคำพื้นฐานในทุกวัน โดยโรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา มีการกำหนดนโยบายการเขียนตามคำบอกทุกวัน มีการจัดกิจกรรมบันทึกการอ่านของนักเรียน Active and Apply ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติและนำไปใช้ได้จริง โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูเป็นผู้แนะนำกระตุ้นหรืออำนวยความสะดวก เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้สูงสุด เรียกว่านักเรียนเป็นศูนย์กลางของการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมต้องสะท้อนถึงความต้องการในการพัฒนานักเรียน และเน้นการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงของนักเรียน นิเทศติดตามทบทวน ปรับปรุงประเมินผล ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครูได้นำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนดังกล่าวมาปรับใช้ ในรูปแบบการติดต่อสื่อสารผ่านกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง ซึ่งกระบวนการที่ครูกระตุ้นนักเรียนนั้น ยังคงใช้นวัตกรรมการอ่านออกเขียนได้โดยใช้ทิพา ที่เน้นนักเรียนเป็นคนปฏิบัติด้วยตนเอง ทำให้กระบวนการดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ความสำเร็จ ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา ปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และมีผลคะแนนการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในระดับที่สูงขึ้น ผลที่เกิดกับครู ครูมีนวัตกรรม ป หนึ่ง อ่านออกเขียนได้โดยใช้ทิพา สามารถนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมในการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ ผลงานที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านคล่องเขียนคล่อง เป็นไปตามมาตรฐานของหลักสูตร และมีนิสัยรักในการอ่านและการเขียนที่ยั่งยืน มีผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนภาษาไทย ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่สูงขึ้น